สองสาวสองรสนิยม แต่มีความรักในเสียงดนตรีเหมือนกัน
สำหรับฝันนะคะก็ฝันไม่เคยคงที่นะฝันตอนเด็กๆฝันอยากเป็นกระเป๋ารถเมล์โตขึ้นมาอยากเป็นแอร์โฮสเตสนะคะแล้วก็โตขึ้นมาก็เริ่มอยากจะเป็นสไตลิสต์ แล้วก็พอมาอยู่มหาวิทยาลัยก็เริ่มมีความคิดว่าอยากเป็นนักร้องแต่ว่าพอม.ปลายเนี่ยเราได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของคณะประสานเสียงในโรงเรียนนะคะก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นแล้วว่าเฮ้ยเราร้องเพลงได้นี่แล้วพอมาอยู่มหาวิทยาลัยก็เหมือนมามีวงกับเพื่อนเป็นวงที่เล่นประกวดทั่วไปซึ่งให้เราเป็นนักร้องอะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นแต่ว่าถามว่าเคยเรียนไหมไม่เคยค่ะส่วนใหญ่จะฝึกเองมากกว่าถามหนูว่าพรสวรรค์มีไหมหนูไม่รู้เรื่องนี้หนูไม่รู้จริงๆแต่ถามว่าพรแสวงหนูมีไหมหนูมีคือหนูไขว่คว้ามันพอสมควร ในใจส่วนลึกแล้วคือลองพิสูจน์ตัวเองอะอยากพิสูจน์ตัวเองอีกอย่างคืออยากได้คอมเมนต์อยากรู้แค่ว่าถ้าเกิดว่าเราเข้ามาถึงเวทีเนี้ยสิ่งที่กรรมการพูดมันคืออะไรช่วยบอกหนูหน่อยหนูอย่างอย่างน้อยมันก็จะเป็นวิธีที่หนูเอากลับมาปรับปรุงเพื่อที่จะทำงานต่อไป
สวัสดีค่ะ แอนสิริพันธ์นำเจริญสมบัติค่ะโหดร้ายจริงๆ ทำไมถึงยิง พยอง Into your own or cause you want listen listen.
ในคลาส dance นะคะ ก็เห็นเห็นแอนเนี่ยเขาเต้นไม่ได้แรงนะคะ แต่ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้มีมีมุมมีเขาเขาจะมีมุมของเขาที่ทำให้เรารู้สึกว่า อุ้ยตายละ มุมนี้หาไปได้ยังไงเนี่ย คนคนหนึ่งซึ่งยืนเฉยๆกลับมาเต้นเนี่ยมันช่างแตกต่างอะไรอย่างนี้ แล้วก็กาให้เด็กคนนี้เลยว่าได้
ค่ะ แอนก็อยากฝากให้ทุกๆคนนะคะ ถ้าเกิดมีความฝันลองก้าวเข้าหาโอกาสที่คุณต้องการ แต่ถ้าคุณมีความกล้า สิ่งเหล่านั้นก็จะทำให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้น แค่คำว่ากล้าคำเดียว
แอนสาวที่เคยพบความผิดหวังจากการออดิชั่นสดในซีซั่นที่ ห้า และในครั้งนี้แอนได้เลือกใช้วิธีการออดิชั่นออนไลน์ เพื่อให้คณะกรรมการได้เล็งเห็นถึงความสามารถ และวันนี้ฝันของแอนก็ได้จุดประกายเป็นความจริงขึ้นมา
เชิญคุณลงทัน บัญชา จนส
ชีวิตของ สิบสอง คนมีเส้นทางที่แตกต่างกัน แต่พวกเขามีความฝันเดียว เมื่อพวกเขาก้าวเข้ามาใช้ชีวิตในบ้าน True เอ เอฟ หก เขาใช้ทุกวินาทีในบ้านหลังนี้ให้มีคุณค่า และไม่ลืมที่จะทำฝันของพวกเขาให้เป็นจริง
ผู้ที่มีคะแนน Popular Vote สูงที่สุด และเป็นแชมเปี้ยนของ True เอ เอฟ หก Trophy อันทรงเกียรตินี้จะตกเป็นของ V
มันดีตั้งแต่วีคแรกเลยแบบที่หนูรู้สึกว่าหนูไม่เคยได้อะไรแบบเนี้ยเยอะๆแบบโหแบบมันสุดยอดสำหรับหนูมันเหมือนมันเป็นเวลาแห่งความความสุขแต่หนูก็รู้ว่าสำหรับคนข้างนอกที่โหวตหนูอ่ะมันเป็นเวลาแห่งความพยายามความพยายามที่จะทำให้เราซึ่งเป็นคนที่เขารักได้แบบอยู่ได้ทำในสิ่งที่เรารักต่ออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขอบคุณมากแบบที่ให้หนูอยู่มาจนถึงวีคสิบเอ็ด
แม็กก็เป็นคนหนึ่งที่ที่คือคือชอบการร้องเพลงมากแล้วก็คือเคยพยายามที่จะแบบทำเพลงหรือว่าแบบเข้าวิ่งเข้าหาคือ เอ เอฟ หรือว่า True เนี่ยคือเขาเขาให้โอกาสแม็กนะครับแม็กรู้สึกรักแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบเป็นเกียรติมากจริงๆครับที่ที่ได้อยู่ที่โรงเรียนนี้ครับแล้วก็ดีใจมากที่มีมีคนเห็นคุณค่าเราทุ่มเทให้เรามาขนาดนี้มีคนตั้งใจมาเชียร์เรามันเป็นกำไรชีวิตจริงๆครับคือไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไปในอนาคตเนี่ยเราจะมีโอกาสได้เข้าร่วมกับคอนเสิร์ตใหญ่ๆอย่างนี้สักกี่ครั้ง
และยิ่งที่เราอยู่มาเนี่ยแล้วกลับไปดูวันที่เราผ่านมาทั้งหมด ตอนนี้ผ่านคอนเสิร์ตมาสิบครั้งละ มันยิ่งมีความรู้สึกต่างๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเมื่อเห็นเพื่อนๆทุกคนที่มาเชียร์ ความผูกพันกับน้องๆในบ้าน ความผูกพันกับคุณครูทุกคน ความรู้สึกหลากหลายที่มันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยทำให้เราโตขึ้น ต้องขอบคุณวันเวลาเหล่านั้น ที่มันเป็นประสบการณ์สอนเรา และตอนเนี้ยมีแต่เดินหน้าอย่างเดียวไม่มีถอยหลังแล้ว ขอบพระคุณมากๆเลยที่ทำให้ผมโตขึ้นด้วย ทำให้ผมมีความหวังมีความฝัน มีไฟในตัวขึ้นมาด้วย เราหวังว่าทุกคนดูแล้วคงจะมีความสุข
สำหรับตัวหนูเอง มันก็เป็นอะไรที่ยากมากเหมือนกันสำหรับหนูที่กว่าจะได้มาเป็น เอ เอฟ หก หรือเป็น แอน V สิบ ในวันนี้ คนเรามีเหนื่อย ตั้งแต่อาทิตย์ที่หนึ่งถึงอาทิตย์ที่สิบเอ็ดไม่ใช่ว่าหนูไม่เหนื่อยหนูไม่ท้อหนูมีตลอดหนูมีมีอยู่แล้วแต่ พอไปถึงคอนเสิร์ตจริงๆอะ ถึงในหัวหนูเครียดอะแต่ สิ่งที่หนูเครียดคือสิ่งที่หนูตั้งใจที่จะทำให้คุณ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ คือ คือก่อนเข้าบ้านนะหนูคิดอยู่แล้วว่า สองสามวีคแล้วคงออกแล้วค่ะครู แล้วมันยิ่งกว่านั้นคือหนูไม่เคยได้ไปยืนปากเหวเลยอะไรเงี้ยค่ะ แสดงว่าคุณแบบ ให้จริงๆอะ สุดยอดอะ
Trophy อันทรงเกียรตินี้ จะตกเป็นของ V หกครับ
พูดไม่ออกค่ะมันมันตื้นตันมากก็แบบขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะคือไม่รู้จะมีคำอะไรที่มันที่มันสลัดสลวยกว่านี้อะไรเงี้ยแต่แบบ สุดยอดจริงๆอันนี้หนูได้มาเพราะว่าทุกคนจริงๆอะค่ะมันไม่ใช่แค่ตัวหนูแค่คนเดียวอะไม่คิดว่าจะมีโอกาสมาร้องบน Impact ที่แบบที่ใหญ่มากแล้วก็มีคนดูแบบหลายหมื่นคนเงี้ยครั้งนี้หนูอาจจะโชคดีที่แบบว่าทุกคนแบบ เนาะแบบให้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็ขอบคุณมากจริง
จาก สิบสอง คน ค่อยๆ ลดน้อยลงจนเหลือเพียงแค่ สี่ ฝัน ที แม็ก ซานิ และแอน พวกเขาไม่เคยรู้ว่าอนาคตของตัวเองในวันข้างหน้านี้จะเป็นเช่นไร แต่วันนี้ซานิก็คือสุดยอดนักล่าฝันที่สามารถครองใจคนไทยทั้งประเทศได้ และหลังจากนี้อนาคตของพวกเขาจะเป็นเช่นไร ก็ต้องคอยติดตามและลุ้นกันต่อไป ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ เครื่องดื่มเป๊ปซี่ ผลิตภัณฑ์ ซี พี เซเว่น อีเลฟเว่น ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัด แลนซุปไก่สกัด เครื่องแต่งกายแม็กยีนส์ วิสดอมคอนโดมิเนียม โดย เอ็ม คิว ดี ซี True Move สาม จี Wi-Fi